แม่สัตว์เด็กมันมีฝุ่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ แล้วบอก เอ้ยอะไร เฮ้ยไปนะไป
ตรงนี้มันตื้นวะลูก
ไม่บอลแล้ว
ยืนได้ใช่ไหม
วันนี้หนาวอ่ะ
น้ำเย็นเลยเหรอ
น้ำเย็นเจี๊ยบ เอ้ยไม่คิดอะไรถึงกันแล้ว ตีลังกาตีลังกาอะไรนะตีลังกากระโดดแล้วตีลังกา
เออเล่นอยู่ตามเนี้ย
เลือก
ว่ายน้ำดิ <laughs> ว่ายเป็นเปล่า
มองทางไม่เห็นอ่ะ
ทำไมนะ
มองทางไม่เห็น
ไม่มีแว่นเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยลืมได้แล้ว
มองทางไม่เห็น ช่วยด้วยค่ะ
เออ
เราไปอยู่ตรงนั้นเถอะตอนนี้ มาดิ
มีโรงแรมโอ้ย
พวกเราจะเป็น
ใครมันตีลังกาวะนะ หมวกหลุดแล้ว
น้องแม่มา ไป
โอ้โหเจ็บท้องอะมึง